มาถึงจุดนี้ละ อืม อร่อยมาก
ให้หมูกรอบอร่อย
อะไรนะ
หมูกรอบแบบเนี้ย เคยกินที่สงขลาหาดใหญ่
มาฮาวายแต่มากินหมูกรอบ
อืม
แล้วหมูกรอบอร่อยฮาวาย only ค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบอิ่มกับท็อปกันอีกครั้งนะคะ ใครที่ยังไม่ติดตามเราค่ะ ช่วยไปกด subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ ตอนนี้เราสองคนยังอยู่กันที่ฮาวายค่ะ แต่เนื่องจากว่าเราได้ประสบพบเจอกับอากาศของฮาวายที่แท้จริงแล้วนะคะ ก็คือจะเจอกับอากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตก
เดี๋ยวแดดออก
ก็คือมันเกิดขึ้นในเวลาเพียงแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ฝนตกมาแป๊บหนึ่งแล้วก็ฝนหยุดตกไปแล้ว ก็เลยทำให้เราค่อนข้างที่จะแบบต้องปรับเปลี่ยนตารางให้เข้ากับสภาพอากาศ และแน่นอนเราต้องเตรียมชุดกันฝนแบบนี้อยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะ ก็เลยตัดสินใจที่ว่าโอเควันนี้เราจะแบบตะลอนกิน
ตลอน
แล้วก็ตะลอนทัวร์แบบขับรถชื่นชมบรรยากาศ
เที่ยวบ้าง
เพราะว่าถ้าเราออกไปเดินกลางแจ้งเนี่ยก็เดี๋ยวเราก็จะอาจจะเป็นไข้หง่อมกันได้ เพราะว่าเจออากาศเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะ ตอนนี้เราถึงเวลาพักกินข้าวกันก่อน ก็คือหลังจากที่เราออกไปเดินแป๊บหนึ่งแล้วเจอฝน เราก็กลับมา ทบทวนว่าเราวิ่งไปวิ่งมาจนเสียพลังงานไปเยอะนะคะ ก็เลยจะมา หาอะไรกินกัน แล้วก็อิ่มสั่งเรียบร้อยแล้ว เรามาที่ร้านหนึ่งที่มีชื่อว่า Adela's Eatery นะคะ ร้านนี้เนี่ยเขาตั้งอยู่หลังปั๊มน้ำมันที่มีชื่อว่าปั๊มน้ำมันอโลฮาซึ่งก็จะมีกระจัดกระจายไป
อืม อ่าเดี๋ยวให้ให้ดูบรรยากาศเลย
เออ
อ่านี่
มันเป็นปั๊มน้ำมันที่แบบ
ความว่าโลห้า
อยู่กระจัดกระจาย
นะครับ
ใน
ตรงนี้เขาเรียกว่า
ฮอนโนลูลู
ตรงนี้
ตรง
เขาเรียกว่า เอ่อ
ฮา
แคนแคนเนี้ย
ฮาเนะฮาเนโอ
แฮเนโอ
อาเนโอเฮ
เออแฮเนโอเฮ
เอออิมอาจจะอ่านอ่านอิมอาจจะออกเสียงไม่ถูกต้องขออภัยนะคะ
อยู่ในที่เมืองที่เมืองคาเนโอเฮ
อันนี้มันก็ใกล้ botanical แล้วก็วิวด้านหลังตรงข้ามตรงข้ามก็จะเป็นแบบ
เนี่ยอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ภูเขาเลยอ่ะ
เป็นภูเขานะครับเนี่ยอย่างเงี้ยปึ้ง
เออ แต่วันนี้ก็อย่างที่บอกนี่ไง
ตอนนี้ฝนตกอยู่ ฝนตกอยู่
อากาศมันแบบฝนตกอยู่อ่ะ เออ
เออ
เราก็มาหลบฝนกันแล้วก็มาหาอะไรกินนะคะ คือเป็นร้านเล็กๆที่ดูเหมือนกับดู
อืม
humble มากๆ เราก็ไม่ทันสังเกตก็อาจจะขับผ่านไปได้แต่เราสงสัยคือ มีคนมาจอดรถเต็มร้านเลย แล้วก็ที่สำคัญก็คือแบบ เออเราเห็น เอ๊ะทำไมดูมีฝรั่งเป็น feel แบบเป็นนักท่องเที่ยวมามาจอดเยอะมาก เราก็เลยโอเคกระโดดเข้าไปดูนะคะ แล้วก็ปรากฏว่าเจอพนักงานต้อนรับในร้านก็คือน่ารักเป็นมิตรนะคะ แล้วก็จะมีคนที่ทำ มันมีเครื่องทำพาสต้าสดๆเลยอะอยู่แบบเข้ามาปุ๊บก็คือเห็นเลย แล้วก็ดูเป็นแบบ เหมือนเป็นเครื่องบ้านๆที่เขาทำกันนะคะ แล้วก็ระหว่างที่เขาทำอยู่เขาทำเส้นแบบสีเขียวมาก ตอนแรกผมตกใจนึกว่าลอดช่อง แต่จริงๆแล้วคือเขาบอกว่าเขา ทำเส้นพาสต้าสดเองทุกวันนะคะ แล้วก็มีหลายแบบมากที่สั่งไป แล้วก็มีเป็นเส้นอูเบ้นะคะเป็น sweet potato ผสมกับอูเบ้มันม่วงนะคะ
อืม
แล้วก็ใส่กับกุ้ง Alfredo sauce อันนี้ของพี่ท็อปนะคะ ส่วนของอิ่มก็คือเป็นพาสต้าเส้นมะรุม แล้วก็ไปใส่กับหมูกรอบผัดเป็นแบบใส่พริกแบบ
อื้อฮือ
spicy แล้วก็สั่งขนมหวานด้วย ซึ่งอันนี้ก็ใช้การสังเกตสังกานะคะ เพราะว่ามีคนมาสั่งเห็นสีม่วงๆ เป็นอูเบ้ชีสเค้กอืม
เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยดีกว่า สั่งได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อันนี้กินในรถเลย ฝนตกช่วงนี้
นี่เราก็จะกินกันตรงนี้แหละ
บ้านๆนะ
มันไปไหนไม่ได้แล้วก็จะกินกันตรงนี้เลยนะคะ โอ้ยเขาให้ขนมปังโอ้โห อันนี้นะคะ
อืม
ขนมปังกรอบ อันนี้ อันนี้
นี่ของใครเอ่ย
นี่ของพี่ท็อปค่ะ แตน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 ว้า
โอ้โห
ว
โอ้ น่ากินมาก Alfredo กุ้ง
เส้นอูเบ
เป็นเส้นอู้เบ้พาสต้า
sweet potato
โอ
แล้วก็ใส่กุ้ง
้
แล้วก็เป็น Alfredo sauce
อันนี้ของผมนะครับ
ไม่มีแรงเลยอะมันหนักมากอะ
อืมหนักมาก โอ
คุ้ม้มากเลยอะ
สวยๆสีสวยมาก
โอ้ ไม่ธรรมดา
น่ากินมาก น่ากินมากกำลังร้อนๆเลย
เหมือนดอกไม้ เหมือนสีมันดอกไม้เลยอะ
อืม
และนี่คือของอิ่มค่ะ เป็นเส้นมะรุมผัดหมูกรอบ
น่าจะเส้นชาเขียวใช่ไหม สีเขียว
ไม่เออ มันเหมือนลอดช่องตกใจ
นี่
โอ้
โอ้โห
เดี๋ยวเส้นอยู่ไหนอะ
เส้นอยู่ในฝั่งนี้
โอ้ว้าว
เส้นสีเขียว
แล้วก็มีหมูกรอบ
โอ้ เซอร์ไพรส์ป่ะ
อิ่มว่าอันเนี้ยอิ่มกินได้สองวันมันใหญ่มากเลย เมนูมันใหญ่มากเลยอะเริ่มที่
อ่ะ
หมูกรอบก่อน
หมูกรอบ หมูกรอบ
มาถึงจุดนี้ละอืม
ทำ asmr เหรอ หรือมันกรอบจริง
อืม อืม อร่อยมาก เฮ้ย มันเป็นหมูกรอบที่อร่อยมากอะมารุมบ้างนะคะ
พาสต้าเส้นมะรุม
โอ้ ขอชิมนะอู้อืม โอเค อันนี้มันคือเหมือนเส้นผัดแบบ เส้นผัดพริกสด
อืม
นึกออกไหมเวลาเรากินแบบ
ผัดหมี่
ผัดหมี่ ใช่ ใส่กระเทียม ใส่เอ่อพริกนะคะ เครื่องก็คือผัดแบบ
อืม กระเทียมกระเทียมหน่อยใช่ไหม
จะมีความเป็นแบบฝั่งฝั่งเราอะกาเหลืออืม
อืม
อืม อือหือ
อยากกินมั่งแล้วอ่ะ
อืม พี่ท็อปพี่ท็อปพี่หมูกรอบ
ขอชิมหมูกรอบหน่อย ให้หมูกรอบอร่อย
อะไรไง อร่อยไหมอร่อยมาก
หมูกรอบแบบเนี้ย เคยกินที่สงขลาหาดใหญ่
มาฮาวายแต่มากินหมูกรอบ
อืม
แล้วหมูกรอบอร่อยฮาวาย only ค่ะ
อันนี้เป็น Alfredo นะครับ white cream sauce กุ้ง แล้วก็มีเห็ดมีอะไร แล้วก็แต่สำคัญคือ เป็นเส้นอูเบ้นี่แหละ ที่อยากลอง ขอลองชิมเส้นก่อนนะ เพราะเส้นเขาทำสดใหม่ๆเลย
โอ้ฉ่ำซอสมากอะ
อื้อหือ
เป็นไงมั่ง
อร่อย อืม พอตอนแรกเหมือนไม่ค่อยมีรสนะ พอแต่พอดูดเข้าไปแล้ว
อืม
เคี้ยวๆเคี้ยวๆเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วแล้วรสชาติอูเบ้มันออกมา ตอนแรกตอนแรกตอนแรกรสชาติมันโดนครีมซอสกบไง
อืม เออ คนอาจจะงงว่า เฮ้ย อูเบ้คืออะไรคะ
เออ
อูเบ้คือ
อูเบ้คือมันม่วงปะ
มันเป็น มันเป็นมันม่วงอะค่ะ
อืม
โอ้เอากุ้งกุ้งกุ้งอืม
อื้อหือ ลวก เขาลวกกุ้งดีมาก โดยรวมนะ ให้สิบเต็มสิบ ถ้าใครมาฮาวาย ต้องมาร้านนี้เลย
Adela Country Eatery ค่ะ
อืม
เมื่อกี้อิ่มหันไปดูว่า เอ๊ะทำไมที่ร้านเขามีขนมปังแปะให้หนึ่ง อ๋อเขาแถมมากับพาสต้าของพี่ท็อปอัลเฟโด อิ่มก็เลยถือวิสาสะค่ะหยิบมาหยิบหยิบมาชิมค่ะ
ลองชิม
แล้วก็กัดเข้าไป
เหมือนขนมปังกระเทียม ตอนแรกนึกว่าขนมปังกระเทียมทั่วไป
หืม
อร่อย
อร่อยมาก ขนมปังนิ่ม นิ่ม หอมมัน แล้วข้างในเนี้ย เป็น sweet potato
คือปกติขนมปังกระเทียมจะเป็นขนมปังบางแถวขนมปังแบบอารมณ์ขนมปังฝรั่งเศสใช่ไหมประมาณนั้นใช่ปะ
ใช่ ซึ่งจะแข็งๆใช่ไหม
อืม
อันนั้นก็คือแล้วแต่ว่าวิธีเราจะปรุงใส่แบบเนยใส่เครื่องเครื่องเทศอะไรแบบว่าพวกสมุนไพรอะไรเข้าไปเพิ่ม แต่นี้คือ เป็นขนมปังกับเนย แต่จุดเด่นคือ
นุ่ม
ขนมปังนุ่มมากนุ่มแบบ
อร่อย
ให้เขาจุ่มขอแล้วกันนะ อร่อยมาก
จะลองกินชีสเค้กละ
เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ ube cheesecake กันค่ะ และปิดท้ายกันที่ของหวานที่เรารอคอยนะคะ นั่นคือ ube cheesecake ค่ะ
ชีสเค้ก ซึ่งผมไม่เคยไปกินมาก่อนนะ ไอ้ที่เป็นอูเบ้ชีสเค้กเนี่ย
ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นไอติมอูเบ้นะ
อืม
อะไรต่างๆที่เรากินกัน
แล้วก็ชีสเค้กก็จะเป็นแบบ ชีสเค้กเนยสดก็ไม่ค่อยกิน
มีความ มีความ jiggling ดึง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 
อืม
นะคะ
ชิมเลยดีกว่า
ชิมเลย เอาอีกอู้ โอ้ใจเย็นนะน้องนะ
โอ้ย
อืม ฟึบไปเลย เฮ้ย จะมา จะมาอร่อยทุกอย่างในร้านมันเป็นไปไม่ได้หรอก เอา
โอเคหูยเอ้ย
อือหือ อืม
อูเบชีสเค้กครับ
ลุย
อืม คือชีสเค้กเนี่ยนะ ผมมองว่าความอร่อยอ่ะ หาได้ทั่วไปนะ
อืม
อืมแต่ผมว่ามัน signature มันอยู่ที่
ข้างบนนั้นอะ
ไออูเบ้เนี่ยไอครีมเนี่ยมันอร่อยมันออกเค้กแนวเค้กญี่ปุ่น
เออ ใช่ ก็สรุปรวมนะคะ แบบ สิบ เต็ม สิบ เต็ม สิบ เลยนะคะสำหรับทั้ง สาม เมนูที่เราสั่งมากินวันนี้ก็เรียกว่าเหนือความคาดหมายเลยนะคะ เพราะว่ามันมีความเป็นแบบเอเชียที่มาผสมกับ เอ่อ
ฮาวาย
ฝรั่งแล้วแต่มันออกมาเป็นฮาวายแบบ
ฮาวาย
คือมันมัดก้อนออกมาเป็นสไตล์ฮาวายอย่างแท้จริงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอูเบ้หรือว่าการใช้วัตถุดิบที่
อืม
locally grown ก็คือปลูกในพื้นที่นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ถ้าใครมีโอกาสได้มาก็แวะมาได้นะคะ ร้านนี้ที่มีชื่อว่า Adela Country Eatery นะคะ อยู่ในแถวคาเนโอเฮะนะคะ ก็อยู่ใน area ที่เรียกว่าหลายคนอาจจะนึกไม่ถึงแล้วแต่สำคัญคือต้องขับรถแหละ
ต้องขับรถเนาะแต่ต้องขับรถมาหน่อย
เพราะว่า
ถ้าเกิดใครพักวากิกิ
คือถ้าอยู่แถวแถวหาดบาอิกิก็ขับมาได้นะคะประมาณสิบกว่านาทีเนาะขับรถสิบนาที
ใช่ ประมาณ
สิบยี่สิบนาทีมะ
ยี่สิบไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับเพราะว่าทั้งเกาะเนี่ยเราลองขับรถแล้วไกลสุดคือหนึ่งชั่วโมงอืม
ไม่เกินครึ่งชั่วโมง อืม ก็คือแบบมาลองลิ้มชิมรสกันได้นะคะ เราก็ถือว่าเราประหลาดใจแล้วก็ประทับใจสำหรับร้านนี้มากเลยนะคะ Adela's Country Eatery ค่ะเอาละค่ะ เช่นเคยนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปของเราค่ะ ก็ไปกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเราได้ ตอนหน้าจะพาไปไหนรอติดตามกันค่ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย